สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ลานพญานาคจังหวัดนครพนมจังหวัดที่อากาศดีใครๆก็อยากมาอยู่ วันนี้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติไม่ได้ทำงานคนเดียวนะครับ เรามีโครงการหลายๆโครงการที่จับมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศทำโครงการดีๆหลายอย่างเลยวันนี้จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับโครงการที่เราทำร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเป็นยังไงนั้นวันนี้เรามีแขกรับเชิญท่านหนึ่งครับ คุณหมอนพรัตน์ พันธุเศรษฐ์นะครับท่านเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 8 อุดรธานีวันนี้ท่านมีเรื่องดีๆจะมาเล่าให้เราฟังสวัสดีครับอาจารย์นพรัตน์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังไปแล้วว่าตอนนี้สปสช.เราทำงานร่วมกับหลายๆหน่วยงาน
ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
เขต 8 อุดรธานีเนี่ยเราไปจับมืออะไรกับท้องถิ่นแล้วมีโครงการอะไรร่วมกันบ้างครับ
ครับเรียนอาจารย์ครับตอนนี้สปสช.ของเราเขต8เนี่ยเราได้ดำเนินการตามนโยบายรัฐบาล
ครับ
นะครับและกระทรวงสาธารณสุขและสปสช.เราที่ได้ดำเนินการดูแลผู้ป่วย
อืม
ที่มีภาวะพึ่งพิงตั้งแต่ปี 2559 อาจารย์ซึ่งตอนแรกเนี่ยที่เราได้ดำเนินการกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเราดำเนินการโดย
ครับ อืม
ทำในผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ
อืมครับ
แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเราได้ดูแลในผู้ป่วย มากกว่านั้นก็คือในทุกกลุ่มอายุและก็ทุกสิทธิการรักษานะครับขอให้เป็นคนไทยนะครับ
อืม อืม ครับ
ถ้ามีภาวะพึ่งพิงและจำเป็นต้องได้รับการดูแลเนี่ย
อืม
สิทธิบัตรทองเราเนี่ย30 บาทก็ดูแล
อืม
นะครับซึ่งท้องถิ่นนครพนมก็ทำได้ด้วยดี
ครับ
นะครับและตอนนี้เนี่ยในส่วนของการดูแลนะครับ
อืม
เราก็จะมีในส่วนของ Care Manager หรือเป็นพยาบาลที่ผ่านการอบรมหลักสูตรดูแลผู้สูงอายุมาดูแลโดยมี
ครับ อืม
Caregiver
อืม
ก็คือประชาชนในพื้นที่อาจารย์
ครับ
ที่เขาได้รับการอบรมโดยกรมอนามัยนะครับที่จะมาดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงเหล่านี้ในพื้นที่ครับ
อืม ครับ อืม ครับ แสดงว่ามันจะมีศัพท์อยู่หลายคำเนาะคำแรกก็คือ ผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงคำว่าผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงนี่คืออะไรครับอาจารย์
ครับผู้ป่วยมีภาวะพึ่งพิงเนี่ยผู้ป่วยที่มีภาวะ ADL นี่คือเป็นศัพท์ทางการแพทย์นะครับ
อืม ครับ
น้อยกว่า 11 ซึ่งตรงนี้เนี่ย
เอ่อ
ทางการแพทย์เขาจะมีวิธีคำนวณหรือการตรวจวัดได้
เออ ครับครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าไม่มั่นใจนะครับให้สอบถามไปที่อสม.หรือโรงพยาบาลใกล้บ้านให้เขามาตรวจประเมินได้ถ้าเอาง่ายๆคือผู้ป่วยที่มีปัญหาในการช่วยเหลือตัวเอง
อืม อืม เออ ครับ
นะครับไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ในบางอย่าง
เออ
ซึ่งถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยประสานให้เขามา ดูแลแล้วก็ให้ความร่วมมือในการตรวจคัดกรองได้อาจารย์
ครับ อืม อ๋อครับผมเข้าใจแล้วเป็นผู้ป่วยที่อาจจะยกมือไม่ได้เดินไม่ได้เดินได้บ้างเดินไม่ได้บ้างเขาจะมีคะแนนติ๊กติ๊กไว้ถ้ามีคะแนนต่ำกว่าระดับหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับมันจะมีการวัดอยู่หลายด้านเหมือนกันว่าด้านช่วยเหลือตัวเองด้านการขับถ่ายด้านการนอนการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเหล่านี้ครับมันจะมีเกณฑ์อยู่ครับ
เออ ครับผม อืม ครับ ครับ แต่ที่สำคัญคือแต่ก่อนเนี่ยเราดูแลเฉพาะคนที่มีสิทธิ์บัตรทอง
ใช่
เดี๋ยวนี้ขอให้เป็นคนไทยสิทธิ์อะไรก็ได้ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แสดงว่าอยู่ในชุมชนเนี่ยถ้าเกิดมีคนที่มีปัญหาภาวะพึ่งพิงเนี่ยติดต่อไปได้เลยที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ตรงนี้ติดต่อไปที่อสม
อืม
นะครับหรือโรงพยาบาลใกล้บ้านก่อนองค์กรส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็อาจจะติดต่อได้ครับแต่ว่าเนื่องจากว่าผมมองว่าอสมเนี่ยอยู่ในชุมชนในทุกที่
ครับ อืม อืมครับ
เรามีเครือข่ายกระจายอยู่
อืม
ทั่วไปฉะนั้นการติดต่ออสมจะง่ายกว่าและก็สะดวกกว่าอาจารย์
ครับ อา อืมผมถามนิดหนึ่งครับอาจารย์สมมุติว่าบ้านหนึ่งเนี่ยมีคนที่มีภาวะพึ่งพิง2คนใช่ไหมครับกระบวนการในโครงการที่ไปดูแลเนี่ยเขาจะมีการไปดูแลกันยังไงครับ
ตรงนี้เนี่ยก็คือจะให้ Care Manager นะครับก็คือเป็นพยาบาลที่
อืม อืม
ผ่านการอบรมเนี่ย
ครับ
ลงไปประเมิน
เออ
ว่าแต่ละคนนี้มีความต้องการการช่วยเหลือมากน้อยอย่างไรแล้วเขาจะมาเขียนเป็นแผน
ครับ อา
หลังจากเขียนเป็นแผนแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการนัดประชุมกับ
อืม
Caregiver
ครับ
ซึ่งก็คือประชาชนที่ผ่านการอบรมและวางแผนว่าแต่ละคนจะดูแลแบบไหนที่เหมาะสมในแต่ละคนซึ่งจะไม่เหมือนกันซะทีเดียว
อา อ๋อ
ครับ
แสดงว่า แต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไงเขาจะมีคนไปดูแลไปวางแผนก่อน
ใช่ครับ
คนนี้อาจจะเดินไม่ได้คนนี้อาจจะลุกนั่งลำบากแต่ละคนแผนก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
คนที่ไปดูแลเนี่ยเขาเรียก CM หรือ Care Manager
ครับ
ใช่ไหมฮะวางแผนเรียบร้อยแล้วก็ส่งให้ Caregiver เนี่ยเข้าไปดูแล
ครับ
ใช่ไหมแต่ละคนก็ดูแลตามแผนซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะฮะโครงการนี้เริ่มมานานหรือยังครับอาจารย์
โครงการนี้เริ่มตั้งแต่ปี 2559 นะครับโดยสปสช.เราเนี่ยร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็โดยนโยบายรัฐบาลที่ต้องเตรียมพร้อมในการเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยฮะอาจารย์ครับ
อา เข้าใจแล้วผมถามนิดเดียวอาจารย์เรามี Caregiver ไปดูตามบ้านเนี่ย เรามีค่าตอบแทนให้เขาไหมครับ
ตัวนี้มีค่าตอบแทนครับ
อืม
เราจัดลงไปสำหรับค่าตอบแทนเนี่ยตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
ซึ่งจะมีเรทของการดูแล
อา
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทุกคนที่รับการดูแลเนี่ยจะมีค่าตอบแทนซึ่งถือว่าเป็นการกระจายรายได้ส่วนหนึ่งให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็เกิดการพึ่งพิงในพี่น้องชุมชนให้เกิดความเอื้ออาทรต่อกันเหมือนสังคมยุคเก่าของเราอย่างหนึ่งครับอาจารย์
ครับ อืม อื ม ครับ โอ้อย่างงี้น่าสนใจมากแปลว่านอกจากจะเป็นการดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงแล้ว ยังเป็นการกระจายรายได้ยังเป็นการสร้างเศรษฐกิจพื้นฐานเพราะว่าคนที่จะมาเป็น
ครับ
Caregiver ก็เป็นคนในพื้นที่ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับอาจารย์ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเราทำในพื้นที่ ทุกๆจังหวัดของเขต8หรือยังครับ
ตอนนี้เราทำครุจังหวัดแล้วครับ
อืม
ก็จะอาจจะมีบางพื้นที่อยู่บ้างซึ่งอาจจะติดด้วยสถานการณ์โควิดซึ่งอาจจะยังไม่พร้อมหรืออะไรแต่ส่วนน้อยครับ 99%
ครับ เออ ครับ อืม
ของเรานี้เข้าร่วมหมดแล้วครับอาจารย์ครับ
โอ้เยี่ยมมากอันนี้ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับ ถ้าบ้านไหนที่มีผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง อยากจะหาคนมาดูแลอยากจะปรึกษาถ้าเป็นอยู่ในพื้นที่เขต8ติดต่อที่ใครดีครับ
อย่างแรกก่อนนะครับอยากให้ติดต่อไปที่อสม
อืม
ซึ่งในทุกชุมชนเนี่ยเรามีอสมซึ่งเขาจะเรียกว่าเป็นหมอประจำบ้านคนที่ 1ตามกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้ติดต่อได้เลยครับซึ่งตรงนี้ทางอสมทุกแห่งนี้จะรู้ดีอยู่แล้ว
ครับ ครับ อา โอเค
นะครับ
อืม
แล้วก็หรือถ้าเกิดหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถไปติดต่อที่รพสต.ใกล้บ้านได้หรือโรงพยาบาลถ้าอยู่ในจังหวัดหรือในตัวเมืองเนี่ยก็โรงพยาบาลประจำอำเภอได้ครับ
ครับ อืม ครับ ครับ โอ้เยี่ยมมากฟังแล้วรู้สึกชีวิตดีนะครับเราตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครพนมเขาบอกว่าเป็นจังหวัดที่น่าอยู่ นะฮะแล้วก็ผู้สูงอายุอยู่กันเยอะด้วยแต่ว่าผู้สูงอายุที่นี่เนี่ยจะอยู่แล้วก็มีคนดูแลทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นส่วนหนึ่งก็มาจากโครงการดูแลผู้สูงอายุระยะยาวนั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องเขต8ไหมฮะในเรื่องของสุขภาพครับ
ครับอย่างแรกนะครับต้องเรียนอย่างนี้ว่าสปสช.เราเนี่ยเราต้องการที่จะป้องกันนะครับพี่น้องประชาชนก่อนที่จะเจ็บป่วย
ครับ
นะครับแต่เมื่อท่านเจ็บป่วยแล้วเนี่ยเราก็พร้อมที่จะดูแลจนถึงขั้นที่ว่า
อืม
เมื่อท่านต้องเจ็บป่วยแล้วเป็นภาวะพึ่งพิงเนี่ยเราก็พร้อมจะดูแลต่อเนื่องให้ท่านมีคุณภาพชีวิตที่เหมาะสม
ครับ
นะครับไม่ทนทุกข์ทรมานจนเกินไปนี่คือทิศทางที่เราจะต้องดำเนินการแต่ต้นจนจบที่เราวางแผนกันไว้แล้วก็ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในการที่จะขยายการดูแลตรงนี้ให้ครอบคลุมให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม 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 ขอบคุณมากเลยครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเราดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีทานอาหารที่ดีอยู่ในที่ที่อากาศดีๆแล้วก็ได้มีโอกาสที่ออกกำลังกายเหมือนที่เราเห็นกันที่นครพนมเนี่ยก็จะทำให้เราสุขภาพดีไปด้วยกัน
ใช่ครับ
นะครับโอ้เยี่ยมมากเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นพรัตน์เป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณามาแชร์เรื่องดีๆให้พวกเราฟังนะครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ขอบคุณครับ
นะครับครับนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะครับจาก UC Podcast ที่เราจะพยายามที่จะหาเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพใกล้ตัวท่านมาเล่าให้ฟังกันบ่อยๆครับวันนี้เราเจอกันเท่านี้นะครับโอกาสใหม่เจอกันครับสวัสดีครับ